รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อยู่ที่บ้านเราทิ้งขยะในถัง แต่แปลกดีนะเวลาที่เราออกไปไหน ทำไมทิ้งทิ้งทิ้ง ทิ้งกันตามสบายลงถนนลงแม่น้ำลำคลอง อย่าทิ้งเลยไม่ว่าที่ไหน เก็บเอาไว้ไปทิ้งในถังขยะ บ้านของเราช่วยช่วยกันนะ ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการโลกใสไร้ขยะวันนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูองค์กรต้นแบบที่เขาใส่ใจสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องของการบริหารจัดการขยะขยะที่เกิดจากเศษอาหารเหลือทิ้งโดยผ่านระบบการหมักจนเกิดเป็นก๊าซชีวภาพหรือไบโอแก๊สและมีการนำไปต่อยอดนะคะเป็นพลังงานเชื้อเพลิงทดแทนแก๊สหุงต้มค่ะ และองค์กรต้นแบบที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะคุณผู้ชมก็คือโรงแรมเซ็นทรามาริสรีสอร์ทจอมเทียนเราจะไปดูการบริหารจัดการรวมถึงแนวคิดไอเดียการทำงานของผู้บริหารโรงแรมแห่งนี้กันค่ะ
ค่ะโรงแรมของเรานะคะก็อยู่ตั้งตั้งอยู่ที่หาดจอมเทียนนะคะในส่วนของโรงแรมก็จะเหมาะสำหรับครอบครัวผู้สูงอายุโดยการตกแต่งนะคะก็จะเป็นแบบ tropical ค่ะก็จะอยู่กับธรรมชาติอย่างที่เห็นนะคะก็จะแบบล้อมรอบด้วยต้นไม้นะคะแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำอยู่ตรงกลางโทนการตกแต่งก็จะเป็นในส่วนของสีฟ้าน้ำทะเลค่ะแล้วก็สีเขียวที่เป็นในส่วนของสวนนะคะ ก็รางวัลนะคะก็เชื่อว่าทุกคนน่าจะทราบในส่วนของตัวที่เป็น Green Hotel อะค่ะก็เป็นโรงแรมสีเขียวนะคะเราได้ระดับมาตรฐานเป็น G-Gold นะคะเป็นระดับทองค่ะก็คือในส่วนนี้ก็เป็นรางวัลที่เราภูมิใจมากนะคะเพราะว่าเราสามารถในการลดลดการ รักษาสิ่งแวดล้อมด้วยแล้วก็ลดการส่งออกขยะอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับสิ่งแวดล้อมนะคะโรงแรมก็จะให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งเลยอย่างอันดับแรกเลยนะคะการบริหารจัดการในส่วนของสิ่งแวดล้อมนะคะอันดับแรกก็มาจากที่พนักงานนะคะก็จะเป็นให้ความรู้เขานะคะให้ช่วยกันประหยัดน้ำประหยัดไฟอะไรเงี้ยค่ะเริ่มจากที่ตัวเราก่อนสำหรับผู้มาใช้บริการนะคะก็จะในส่วนของห้องพักเนี่ยจะเป็น Go Green นะคะก็จะเป็นเต็นท์การ์ดสำหรับพักสองคืนขึ้นไปอะค่ะก็ถ้าเกิดไม่สะดวกที่จะ ในการเปลี่ยนผ้าปูที่นอนแล้วก็ในการเปลี่ยนผ้าเช็ดตัวอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถใช้ในส่วนของการรณรงค์ตัวนี้ได้ก็เพื่อการลด การซักผ้าแล้วก็ลดการใช้น้ำนะคะแล้วก็ในส่วนของ ตามจุดบริการต่างๆเราก็จะลดการใช้พลาสติกค่ะอย่างเช่นห้องอาหารเราจะลดการใช้หลอดก็คือไม่ได้ให้ผู้ใช้บริการ แบบใช้หลอดอะไรเงี้ยค่ะก็คือเป็นการลดในส่วนนั้นด้วย ก็ณตอนนี้ค่ะก็คือขยะมันลดลงเพราะว่ามันเป็นในส่วนของ new normal ค่ะคือก็คือการลดการที่แบบผู้มาใช้บริการตักเองค่ะเพราะว่าบางบางท่านเนี่ยคือตักตักค่อนข้างแบบจะเยอะอะไรเงี้ยค่ะในส่วนอันนี้ก็คือเราสามารถ ตักให้ทางผู้มาใช้บริการเนี่ยเป็นแบบ limit นิดนึงอะค่ะเพราะว่าผู้มาใช้บริการเนี่ยจะไม่ได้สัมผัสในส่วนของอาหารอะไรเงี้ยค่ะก็ลดการใช้ขยะอันเนี้ยในส่วนเนี้ยก็คือลดลงได้เยอะเลยต่อเดือนนะคะ ตาม จุด Public Area อย่างเงี้ยค่ะอย่างช่วงที่แบบ Area รอบๆอย่างเงี้ยค่ะก็เราจะมีถังขยะแยกเอาไว้ให้ต่างหากนะคะก็จะเป็นแยกขยะเปียกขยะทั่วไปแล้วก็เป็นขยะที่เหมือนแบบรีไซเคิลค่ะอย่างพวกขวดพลาสติกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีจุดตรงนั้นให้ผู้ใช้บริการเนี่ยสามารถทิ้งได้เหมือนเป็นการคัดแยกขยะเบื้องต้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของ โรงแรมในเครือเซ็นทาราเนี่ยเรามี Pop Fish นะคะ Pop Fish ก็จะเป็นในส่วนของ พลาสติก only please นะคะก็คือเป็นพลาสติกเป็นตัวปลาที่กินพลาสติกอย่างเดียวค่ะก็คือจะเป็นในส่วนของขวดน้ำเราก็จะมีที่แบบให้ผู้มาใช้บริการเนี่ยหยอดเข้าไปอะไรเงี้ยค่ะเราจะเก็บ ขวดนะคะล้างขวดแล้วก็แยกฝาแล้วเราก็ส่งไปให้บริจาคที่วัดจากแดงอะค่ะเพื่อที่เขาจะได้ไปทำในส่วนของเหมือนจะเป็นผ้าค่ะมันจะทำเป็นรีไซเคิลอะค่ะเป็นผ้าไตรจีวรนะคะ
อย่าทิ้ง ไม่ว่าที่ไหน
ในส่วนของที่เราการจัดการขยะนะคะก็จะมีเป็นไบโอแก๊สนะคะตัวนี้ก็คือจะเป็นเครื่องที่เรานำเศษอาหารนะคะเศษขยะจากไลน์บุฟเฟ่ตอนเช้าอะค่ะจะเป็นพวกแบบเปลือกแตงโมแล้วก็เปลือกผลไม้อะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็เป็นในส่วนของขนมปังก็คือจะสามารถเอามาใส่เครื่อง วันหนึ่งจะได้ประมาณสามสิบกิโลค่ะเครื่องมันก็จะย่อยได้เป็นสองอย่างนะคะเป็นในส่วนของแก๊สก็จะเป็นไบโอแก๊สตัวแก๊สเนี่ยเราสามารถเอามาทำเป็นแบบหุงต้มได้เพราะว่าเรามีการทำอาหารนะคะก็จะเป็นไลน์บุฟเฟ่เช้าอย่างเป็น station ทอดไข่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไลน์บุฟเฟ่เย็นก็จะเป็นพวกแบบ grill แล้วก็ของทอดมันเป็นการประหยัด ในการที่เราลดการส่งเศษขยะออกด้านนอกอะค่ะส่วนของตัวที่มันเป็นน้ำปุ๋ยเนี่ยก็คือจะมาผสมน้ำตามสัดส่วนแล้วก็สามารถรดน้ำต้นไม้ได้ค่ะตามจุดต่างๆของโรงแรมส่วนของการบำบัดน้ำค่ะ ในส่วนของบำบัดน้ำเนี่ยก็คือจะเป็นการที่เรามาบำบัดแล้วเราเอามาใส่แท้งแล้วทีนี้เราก็จะ ทำท่อนะคะเพื่อลดน้ำในส่วนของโรงแรมด้วย
ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
ใส่หน้ากากอนามัยลดความเสี่ยงระบาดระลอกสองปัจจุบันมีข้อมูลและการศึกษากันมากเกี่ยวกับการใส่หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งขณะนี้มีผลชัดเจนว่าการใส่หน้ากากอนามัยทุกคนจะช่วยป้องกันการแพร่กระจายของโรคได้เป็นอย่างดีและมีส่วนช่วยในการป้องกันการระบาดของโรคได้จริงควรใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านไปแหล่งชุมชนหรือมีคนพลุกพล่านไปห้างสรรพสินค้าหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตใช้รถโดยสารสาธารณะรวมถึงเครื่องบินในระหว่างวันให้ถอดหน้ากากอนามัยในระยะเวลาสั้นๆหรือเมื่ออยู่คนเดียวรวมถึงขณะรับประทานอาหารเท่านั้นและอย่าลืมล้างมือก่อนจับหน้ากากอนามัยทุกครั้งการใส่หน้ากากอนามัยเป็นการป้องกันเขาและป้องกันเราเพราะมีคนจำนวนมากที่ติดเชื้อแล้วไม่มีอาการแต่สามารถแพร่ต่อไปสู่ผู้อื่นได้
ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
ครับสวัสดีครับ เครื่อง ก๊าซชีวภาพแล้วก็ปุ๋ยชีวภาพนะครับ เป็นปุ๋ยชีวภาพที่ได้จากเศษอาหารนะครับซึ่งเครื่องนี้เราติดตั้งมาประมาณสองปีกว่าๆนะครับผม เราเล็งเห็นว่า ขยะเราจะไม่นำสู่ออกไปข้างนอกนะครับเราก็เอาเศษอาหารที่เหลือนะครับใส่ในเครื่องนี้วันละสามสิบกิโลกรัมครับผมตัวนี้นะครับเป็น เครื่องปุ๋ยหมักและแก๊สชีวภาพนะครับเป็นยี่ห้อคาวเทคนะครับ ไอตัวนี้เราจะใส่ด้านหน้านะครับเป็นเศษอาหารแล้วตัวมันนะครับในนี้จะมีระบบการปั่นคลุกเคล้ากับเชื้อจุลินทรีย์นะครับเป็นจุลินทรีย์เฉพาะทางในการทำปุ๋ยนะครับเศษอาหารที่ใส่เข้าไปนะครับจะถูกนำเข้าไปในเครื่องแล้วก็ปั่น ครับเข้าไปโดนจุลินทรีย์คลุกเคล้านะครับกลายเป็นปุ๋ย ออกสู่ถังเก็บปุ๋ยนะครับ ส่วนหนึ่งก็จะกลายเป็นแก๊สมีเทนนะครับซึ่งแก๊สมีเทนตัวนี้ใช้ไปหมดนะฮะวันต่อวันนะครับมันเกี่ยวข้องกับความร้อนถ้ามีแสงแดดแสงอาทิตย์เยอะๆแก๊สก็จะเกิดขึ้นเร็วนะครับวันนี้หมดแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเกิดขึ้นใหม่นะครับแก๊ส ครับผมปุ๋ยที่ผ่านระบบของเครื่องมาเรียบร้อยนะครับมันจะถูกเก็บไว้ในถังเก็บตัวนี้นะครับ แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้ด้วยการเปิดออกมาแล้วนำไปคลุกเคล้ากับดินหรือไปผสมกับน้ำเป็นเป็นน้ำชีวภาพนะครับ อย่างดีเลยครับผม แล้วก็น้ำตัวนี้เป็นหัวเชื้อที่เอาไปต่อยอดในการทำปุ๋ยชนิดอื่นได้อีกนะซึ่งเดี๋ยวพาไปดูนะครับ
สวัสดีค่ะพี่พิน
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ค่ะนี่นะคะก็เป็นพี่พินนะคะเป็นพี่คนสวนของเรานะคะที่จะดูแลในส่วนของการทำปุ๋ยนะคะพี่พินช่วยแนะนำหน่อยนะคะว่าแบบจะเป็นวิธีการกระบวนการทำยังไงอะค่ะสำหรับไข่อันนี้
ครับ อ๋อ ครับ กระบวนการไข่นี่ก็คือเปลือกไข่เราจะมาตากขยายเพื่อให้มันแห้งนะครับ พอแห้งดีแล้วเนี่ย เราก็จะสามารถเก็บ ก็คือทำบดให้ละเอียดก่อนนะครับพอบดละเอียดเข้าแล้ว เราก็จะตัก ใส่ถุงตัวนี้
ก็คืออันนี้ก็จะทิ้งเอาไว้ให้แห้งใช่ไหมคะโดยประมาณส่วนมากประมาณกี่ชั่วโมงอะคะ
ครับตัวนี้ ก็ประมาณ ถ้าดูแดดนะครับอาจจะวันหนึ่งหรือสองวันครับพออยู่อยู่ที่แดด
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าแดดแรงเนี่ย วันเดียวก็จะแห้ง ครับ
ก็จะเป็นเศษอย่างนี้เนาะ
พอแห้งแล้วครับ ก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับ พอเสร็จแล้วเราก็จะเก็บ
ค่ะ
ใส่ตัวนี้ไว้ ไว้ที่สำหรับ ผสมดินนะครับผสมดินก็คือตัวนี้ เนี่ยฮะที่จะเป็นดิน
อืม ที่ผสมเปลือกไข่ใช่ไหมคะ
ที่สำหรับ ใช่ครับ มีเปลือกไข่มีขุยมะพร้าวมี ก็คืออินทรีย์วัตถุก็คือ ดินที่ย่อยสลายแล้ว
ค่ะ
จากใบไม้ที่เรา ปัดตัวนู้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง ที่เราใช้สำหรับ บด ใบไม้ต่างๆในโรงแรมของเรา
ค่ะ
ครับตัวนี้ก็
อันนี้ก็คือจะเป็นอีกสูตรหนึ่งใช่ไหมคะหรือว่าต้องผสมกับตัวเปลือกไข่ด้วย
ครับ ใช่ครับ อันนี้ก็คือสูตรหนึ่งตัว
อีกสูตรหนึ่งเนาะ
ครับสูตรนี้ก็คือเราจะใบไม้ของเราที่เราเก็บกวาดจาก
ค่ะใบไม้รอบๆโรงแรมก็คือเราลดการอ่า
จาก รอบๆโรง ครับ
นำขยะออกอะค่ะเราก็จะนำใบไม้ที่มันเป็นเศษใหญ่ๆอะค่ะมาปั่นใช้เครื่องปั่นตัวเนี้ยเพื่อให้ออกเป็นเศษเล็กแล้วก็สามารถผสมดินก็จะเป็นอีกสูตรหนึ่งก็ยังไงเดี๋ยวให้พี่พินลอง
ใช่ ครับ ครับ สาธิต
สาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
อ่า ครับ ใบไม้ของเรานี่เราใช้ได้ทั้งกิ่ง กิ่งพอประมาณนะครับ แล้วก็พวกใบไม้ ที่เป็นใบ แล้วก็ส่วนเล็ก
ก็ได้หมดใช่ไหม
ๆครับส่วนเล็กๆที่เราเก็บมาเนี่ยเราก็สามารถใช้ได้หมดครับเพียงแต่เราเอาไป ใส่เข้าไปแล้วเราก็จะบด พอบดเสร็จแล้วเราก็จะมาหมัก
ค่ะ
<coughs> คือตัวนี้ที่เราบด ละเอียดแล้วนะครับเราก็จะมาใส่บ่อหมัก
ในบ่อหมักนี่ผสมน้ำอะไรด้วยไหมคะหรือว่าเป็นแค่ตัวนั้นอย่างเดียว
อันนี้ คือบ่อหมักนี้พอเรา ใส่ พวกเศษใบไม้อะไรเรียบร้อยแล้วเราก็จะมี น้ำหมักก็คือ จากตัว
น้ำจากตัวเครื่องไบโอแก๊สใช่ไหมคะ
ใช่ครับไบโอแก๊ส น้ำหมักตัวนี้ก็เป็นไบโอแก๊สก็คือน้ำหมัก ก๊าซชีวภาพ แล้วเราก็จะทำจาก อี เอ็ม ตัวนี้ด้วย อี เอ็ม ตัวนี้เราได้มาจากเปลือกสับปะรด ที่เราทำ นะครับสามารถที่ เป็นน้ำ หมัก น้ำก็คือเป็นน้ำตัวนี้ เราก็จะใช้รากนะครับ ใช้ทั้งสองตัวนะครับ เราก็จะใช้ พลาสติกนี่คลุมนะครับใช้พลาสติกคลุมเดือนครึ่งถึงสองเดือนครับ เดือนครึ่งถึงสองเดือนเนี่ยก็จะได้ปุ๋ย นี่แหละครับก็คือปุ๋ยตัวนี้เมื่อสลายตัวเราหมักได้ที่ ประมาณ เดือนครึ่งถึงสองเดือน ก็จะได้เป็นปุ๋ยอินทรีย์ที่สามารถไป นำไปปลูกต้นไม้นำไปผสมดิน ปลูกไม้ได้ทุก ทุกอย่างไม่ว่าไม้เล็กหรือไม้ใหญ่ครับอันนี้จะทำให้ดินร่วนสลายสามารถเป็นวินที เป็นอินทรีย์วัตถุ ได้อย่างดี นะครับ
ในส่วนนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของการบำบัดน้ำใช่ไหมคะแล้วก็เอามารดน้ำต้นไม้เป็นยังไงบ้างอะคะพี่ตุ้มในส่วน
ใช่ คือเรามีระบบบำบัดน้ำนะครับที่บำบัดแล้วพร้อมจะ
ใช้ได้เลย
นำออกสู่สาธารณะในถูกต้องตามกฎหมายนะครับแต่ว่า
อ๋อ ค่ะ
เราก็สามารถเอาน้ำตัวนั้นมารดน้ำต้นไม้เราไม่มีพื้นที่มากพอที่จะเก็บเป็นจำนวนมากนะครับ
ค่ะ
เราเลยสร้างระบบการดูดน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วนะครับ
ค่ะ
มาเก็บไว้ในในแท้งเนี่ยนะครับแล้วเราก็รดน้ำต้นไม้ในโรงแรมมันก็จะทดแทนไปเรื่อยๆครับพอมีการใช้มันก็จะมาทดแทนจากการดูดจากระบบบำบัดน้ำเสียเราก่อนที่จะออก
ค่ะ
สู่สาธารณะนะครับ พี่พินลองเปิดดูครับ นะครับผมน้ำที่ ผ่าน จากระบบบำบัดแล้วนะครับถูกเก็บไว้ในแท้งนี้แล้วก็นำสามารถนำไปรดน้ำ ต้นไม้ ได้เลยนะครับผม
อันนี้ในส่วนของก๊อกอะค่ะก็เราจะมีบอกว่ามันเป็นน้ำเพื่อใช้ในการ ในการรดน้ำต้นไม้ค่ะไม่ได้ไปใช้ในการอุปโภคบริโภคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
ลดขยะด้วยหลัก สาม อา
ลาเต้เย็นค่ะ นำแก้วมาเองลดใช้พลาสติกนะคะ
ขวดพลาสติกนำมาใช้ซ้ำได้
กระป๋องก็สามารถนำกลับไปรีไซเคิลได้นะครับ
ลดรับ ลดให้ ลดใช้พลาสติก
ฝุ่นและหมอกควัน พิษร้ายทำลายสุขภาพ ผลพวงจากฝีมือของมนุษย์ ผลกระทบที่ต้องช่วยกันแก้ไข ลดฝุ่น ควัน เพื่ออากาศบริสุทธิ์ของเราทุกคน
ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง
สำหรับในอนาคตนะคะโรงแรมนะคะจะวางแผนไว้ในส่วนของแผงโซลาร์เซลล์นะคะที่เราจะติดอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้ก็คือทำการศึกษาอยู่แต่คิดว่าน่าจะภายในปีนี้แล้วก็ปีหน้าจะสำเร็จแน่นอนแหละค่ะก็คือการลดใช้พลังงานไฟฟ้าจากไฟฟ้าส่วนกลางค่ะก็คือจะใช้เป็นโซลาร์เซลล์มาควบคุมแทนแล้วก็อีกโปรเจกต์หนึ่งก็จะเป็นในส่วนของการเก็บน้ำฝนนะคะเอาไว้ใช้ก็อันนี้ก็จะเป็นโปรเจกต์สอง สองโปรเจกต์ใหญ่ๆเลยนะคะที่ทางโรงแรมเนี่ยกำลังศึกษาอยู่แล้วก็คาดว่าน่าจะทำได้ภายในปีนี้แล้วก็ปีหน้าค่ะอยากจะฝากข้อคิดเอาไว้นะคะในส่วนของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็คือมันมีความสำคัญมากๆกับการดำรงชีวิตของคนเรานะคะก็อยากจะให้เริ่มจากที่ตัวเราเองนะคะสามารถช่วยอะไรเล็กๆน้อยๆอะค่ะอย่างเช่นการแบบประหยัดน้ำประหยัดไฟอย่างเงี้ยค่ะก็อย่างไฟอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช้ก็ปิดไว้ก็ได้อย่างอุณหภูมิแอร์จะเซตไว้ที่ ยี่สิบห้า องศาหรือว่าจะเป็นในส่วนของการคัดแยกขยะถ้าเราคัดแยกได้ตั้งแต่ต้นอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะดีกับในทุกๆส่วนที่เขาสามารถจะทำงานได้ได้ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ
อย่าทิ้
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมการจัดการขยะและความใส่ใจสิ่งแวดล้อมของโรงแรมเซ็นทรามาริสรีสอร์ทจอมเทียนและนี่ก็คืออีกหนึ่งต้นแบบนะคะที่ลงมือทำจริงและประสบความสำเร็จจนได้รับรางวัลการันตีส่วนองค์กรไหนหรือหน่วยงานใดสนใจนะคะก็ลองไปศึกษาทำตามดูนะคะแล้วจะรู้ว่าขยะและเศษอาหารเหลือทิ้งสามารถแปลงมาเป็นขุมทรัพย์พลังงานที่ใช้ประโยชน์ได้จริงๆค่ะสำหรับรายการโลกใสไร้ขยะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ช่วยรักษาหน้าตาประเทศไทย ให้สวยงามและน่ามอง